อานิสงส์ของการแผ่เมตตา โดยท่านอาจารย์อัจฉรวดีวงศ์สกล กฎหลักอันหนึ่งของผู้เจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานคือ การแผ่เมตตาหลังการปฏิบัติ เพราะพลังเมตตาหลังการปฏิบัติส่งผลแรงมาก ข้าพเจ้าชอบการเปรียบแรงบุญของพระอาจารย์เกษม อาจินนสีโล ท่านเปรียบไว้ว่า บุญที่ได้จากการปฏิบัติภาวนา เสมือนน้ำที่พุ่งออกจากสายน้ำรถดับเพลิง การแผ่เมตตาของข้าพเจ้าจะแบ่งเป็น4ส่วนคือ ส่วนที่1 รำลึกถึงพระคุณ ส่วนที่2 แบ่งปันบุญกุศล ส่วนที่3 แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ ส่วนที่4 อธิษฐานทั่วไปหรือเฉพาะเรื่อง การรำลึกถึงพระคุณคือ คุณของพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ต่อด้วยแบ่งปันบุญกุศลให้แก่พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ญาติมิตร ศัตรู เจ้ากรรมนายเวร และเหล่าบริวาร และแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด จากนั้นก็อธิษฐาน พระอาจารย์สมเด็จพุทธาจารย์โต ท่านมีการแผ่เมตตาที่ทำให้มนุษย์เป็นที่รักของทั้งเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านว่าไม่จำเป็นต้องแผ่ด้วยภาษาบาลีก็ได้ ภาษาบาลีถือเป็นหลักการ แต่หากเราใช้ใจแผ่ คำพูดของเราที่นึกไปถึงคนแต่ละคน จะเกิดพลังในการน้อมจิตดีกว่าภาษาบาลี การแบ่งปันบุญกุศลก็เหมือนสายน้ำที่ไม่ตาย เป็นแหล่งน้ำที่ไหลจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็วนไหลกลับมายังประโยชน์ให้แก่ผู้คนมากมาย ตัวเราที่อยู่ในสังคมโลกก็ได้ประโยชน์นั้นด้วย ข้าพเจ้าในฐานะที่มีโจทย์เยอะ จึงวางหลักปฏิบัติในการแผ่เมตตาเวลาปฏิบัติเช้าเย็นอยู่ที่บ้านว่า วันอังคารกับวันอาทิตย์จะอุทิศบุญจากการนั่งวิปัสสนากรรมฐานในวันนั้น ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแต่เพียงผู้เดียว ที่เลือก2วันนี้ก็เพราะออ่างเหมือนกัน จำง่ายดีจะได้ไม่ลืม ก่อนจะอุทิศบุญก็ต้องกล่าวขอขมาก่อน เพื่อบุญนั้นจะได้ไปถึงแบบเฉพาะเจาะจง ไม่ต้องแบ่งกันหลายคน เพราะหากเรามีเจ้ากรรมนายเวร100,000 คน แล้วต้องไปแบ่งบุญกับคนอื่นๆ กว่าเจ้ากรรมนายเวรจะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย อาจรอไม่ไหว อาจเร่งทวงหนี้ได้ ในวันอื่นๆก็แบ่งรวมๆไป ยกเว้นวันไหนอยากช่วยใครในเรื่องเจาะจง รวมถึงตัวเอง ก็จะอุทิศบุญให้คนผู้นั้นคนเดียว เพื่อให้พลังบุญช่วยเปิดทาง ช่วยให้เขาได้พบความสำเร็จในเรื่องที่หวัง หากคนผู้นั้นกำลังโดนวิบากกรรมเล่นงานหนัก บางทีก็ต้องสวดพระคาถาชินบัญชรกำกับซ้ำอีกที ซึ่งก็ได้ผลเป็นส่วนมาก ส่วนที่ไม่ได้ผลก็เพราะ หากวิบากกรรมเขาหนักแล้ว เขาไม่ช่วยตัวเอง มาขอแต่ให้คนอื่นช่วย พลังก็ไม่พอ เรื่องเกี่ยวกับการแบ่งบุญที่น่าสนใจก็คือ คนส่วนมากมักชอบขอพรจากเทวดาให้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ข้าพเจ้ากลับส่งบุญแบ่งให้เทวดา เพราะเทวดาก็เหมือนกับมนุษย์ มีอายุไข มีบุญมามากน้อยแล้วแต่วาสนา หากเราเอาแต่ขอยืมบุญจากเทวดามาช่วย เทวดาที่ไหนจะเอาพลังส่งมาให้นักหนา โดยเฉพาะเทวดาตามศาลเจ้า มีแต่คนไปขอท่าน ไม่ยักมีคนไปให้ท่านบ้าง เทวดาก็หมดบุญเป็น ข้าพเจ้าจึงแบ่งบุญให้เทวดา ท่านจะได้มีพลังเจิดจ้าไว้คอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สร้างบารมีต่อไป โดยข้าพเจ้าจะแบ่งบุญให้เทวดาประจำตัว เทวดาผู้พิทักษ์ อาทิ พระหนุมาน พญาครุฑ พระพิฆเนศ พระสยามเทวาธิราช บัญชีของข้าพเจ้าเยอะ ถ้าเขียนไปก็จะยาว ท่านสามารถแบ่งรวมเป็น เทวดาผู้คุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย บทแผ่เมตตาของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายนั้นเทอญ
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ